สวัสดีครับผมพชิ <coughs> สวัสดีครับผมเพื่อนซี้ตัวแสบครับ วันนี้ผมมีของเล่นใหม่มาแนะนำเพื่อนๆครับ เป็นของเล่นที่ต้องใช้ความพลิ้วของนิ้วครับ ฮ่าฮ่า Infinity ใช่แล้วครับ ถ้าเกิดเราอยากเล่นเกมนี้ครับ เราต้องมีนิ้วที่พลิ้วพลิ้วพลิ้วไหวหน่อยนะครับเห็นไหมครับ ผมเตรียมวอร์มนิ้วสำหรับการเล่นเกมนี้แล้วนะครับ นี่นี่เตรียมแล้วเตรียมแล้ว แค่ชื่อมันก็บอกอยู่แล้วครับ Moving Your Finger Board Game ครับ ถ้าแปลเป็นภาษาไทยแบบตรงๆทื่อๆเลยนะ บอร์ดเกมสำหรับขยับนิ้ว <laughs> เออแปลกดีเอาชื่อนี้เป็นชื่อวิดีโอเลยดีกว่า บอร์ดเกมสำหรับขยับนิ้ว รีวิวของเจ๋งๆเพื่อนซี้ตัวแสบ <laughs> ว้าวอ่ะมันก็เป็นหนึ่งในประเภทของบอร์ดเกมนะครับเป็นเกมที่เล่นเป็นบอร์ดหรือว่าเป็น puzzle หรือว่าเป็นการแข่งขันกันอะไรประมาณนี้นะครับ มันหน้าตาเป็นยังไงคืออะไรการเล่นเป็นยังไงกติกายังไง เรามาดูใกล้ๆพร้อมๆกันเลยครับ มาเลย แกะกล่องสัมผัสแรก Moving Your Finger Board Game ครับปู้วอร์มมือต่อ นี่ครับ หน้ากล่องของเขานะครับ Moving Your Finger Board Game ครับ Let's get start and see who has the most flexible finger ครับ เริ่มเล่นแล้วดูว่าใครมีนิ้วที่พริ้วไหวที่สุดครับอ๋อคือดูจากรูปก็เนี่ยเห็นไหมครับว่าเหมือนเด็กกำลังเอานิ้วแหย่ๆจิ้มจิ้มลูกบอลพวกนี้อยู่นะครับแล้วเท่าที่ผมเดานะครับ มันจะมีรูปการ์ดตัวอย่างอยู่ข้างในอย่างเงี้ยวิธีการเล่นคือเราต้องทำให้ลูกบอลเนี่ยมันเหมือนกับรูปในการ์ดแค่นั้นแหละครับอ่าคล้ายๆตัวก่อนนี้ที่ผมเคยเล่นครับพัก puzzle อะไรอย่างนั้นนะครับแบบนั้นเลยนี่ด้านหลังมีวิธีการเล่นบอกอยู่ครับหนึ่งสองสามสี่หนึ่งสามสี่ครับอุปกรณ์ที่ให้มาข้างในครับมีบอร์ดเกมสามอันแล้วก็การ์ดสามสิบหกอันนะตรงนี้มีปัญหาครับเดี๋ยวเราแกะดูข้างในกันเลยเนาะมาดูกันครับกับสัมผัสแรกบอร์ดเกมสำหรับขยับนิ้วปริง อ่าอ่านี่ครับมีคู่มือก็ที่ผมเล่าให้ฟังเมื่อกี้ครับแบบนั้นเลยเขาแค่บอกว่าวิธีการเล่นหนึ่งหนึ่งหนึ่งสี่ว่าไปนะครับอ่าเปิดมาปุ๊บนี่ก็จะมี เป็นการ์ดเป็นรูปที่ผมบอกจริงครับมีสี่ใบเก้า สี่ สามสิบหกมีสามสิบหกใบนะครับอันนี้ต้องแกะออกมาก่อนนี่นี่อ่าเห็นไหมแกะมาเป็นกลมๆกลมๆอย่างนี้เนี่ยเห็นไหมผมเพิ่งซื้อมาสดๆดิ้งๆเลยนะครับอ่ะตรงนี้เดี๋ยวค่อยแกะกันว่ากันนะครับเรามาดูพวกนี้ก่อนโอ้ เป็นลูกบอลแบบนี้อะครับเขาให้มาทั้งหมดสามอันครับนี่หนึ่ง สองและสามอ๋อเฮ้ยอะไรมันเป็นยังไงเนี่ยมันเป็นแบบว่าด้านเนี้ยเป็นกระจกใสๆเปล่าๆเห็นไหมทำอะไรไม่ได้เลยครับส่วนด้านล่างเนี่ยเป็นรู เป็นรูแบบคือเหมือนลูกบอลมันจะอยู่อย่างเงี้ยอยู่ตามรูอ่ะเราต้องทำไงครับเอานิ้วจิ้มเหรอ อ๋อ พอนิ้วจิ้มแล้วบอลมันก็จะดีดไปดีดมาครับซึ่งมันดีดไม่ตายตัวนะไม่ใช่ว่าจิ้มช่องนี้แล้วมันดีดไปช่องข้างๆนะเนี่ยจิ้มปุ๊บดีดไปนู่นเลย มันดีดแบบอิสระเลยโอ้ พอเข้าใจแล้วมันดูเหมือนจะง่ายแต่มันก็ดูมีความยากเล็กน้อยนะสมมุติว่าเนี่ยอะแค่เอาตอนแรกเนี่ยเราเรียงให้มันเป็นเส้นตรงลงมาอย่างนี้นะผมว่ายังยากเลยเดี๋ยวลองดูกันนะ เราใช้การเขย่าเขย่าได้เลยไหมอ๋อถ้าเขย่ามันก็แตกกระจายหมดอีกอุ้ยแอบมีความยากเหมือนกันนะนี่อ่าพอได้พอได้ใช้การเขย่านี่ยากสมมติว่าเราอยากเอาสีดำลูกบนสุดลงมาข้างล่างเงี้ยถ้าเราเขย่านะ ไปหมดเลยเห็นนะมันต้องแบบนิ้วจิ้มค่อยๆไล่ค่อยๆไล่มาครับอ๋อพอเข้าใจแล้วครับในหนึ่งกล่องก็ให้บอร์ดที่เป็นลูกกลมๆอย่างนี้มาสามอันนะครับนั่นแปลว่าเราเล่นได้สามคนครับสามคนแข่งกันทำประมาณนั้นนั่นเองนะครับส่วนตรงนี้พวกการ์ดเนี่ยก็คือส่วนตรงนี้พวกการ์ดนะครับก็คือเราก็หยิบออกมาเลยเอาออกมาให้มันเป็นกลมๆกลมๆให้หมดเลยนะครับ อ่าโอเคครับตรงนี้ก็จะมีการ์ดสามสิบหกใบนะครับมาดูวิธีการเล่นนะครับตัวนี้ง่ายๆไม่มีอะไรสลับซับซ้อนเลยครับเดี๋ยวขยับกันอันดับแรกนะขยับขยับมั่วๆก่อนโอเคเราก็แค่เปิดออกมาดูครับว่าเป็นรูปแบบไหนปุ๊บอ่าเราเรียงให้ตรงนี้อ่าโว้โอ้โหเรียงสวยเลยอย่างนี้อ่ารูปแบบเป็นอย่างนี้ครับเราก็แค่ทำให้รูปออกมาเหมือนกันนั้นแค่นั้นจบเลยครับอย่างที่ทำนี้นะครับก็คือเราสีดำอยู่ข้างบนก่อนใช่ไหม สีดำ ลงไล่ไปไงเนี่ย โอ้เหมือนจะง่ายนะแต่ก็ไม่ได้ง่ายมากขนาดนั้นนะครับนี่ มีความรู้สึกว่า แอบแอบยากนิดนึงมันกลิ้งอ่ะคือบอลมันกลิ้งมากเรียกได้ว่าอะไรอ่ะต้องใจเย็นเลยนะผมว่าการจะเล่นเกมนี้ ไปเอาดำก่อนเอาทีละสี โอ้ ทำไปเล่นไปไม่ใช่ง่ายๆนะอ่าดำเสร็จน้ำตาล เอาเคลียร์ไปทางนู้นก่อน เราต้องเคลียร์ไปเคลียร์ไปเหมือนจะง่ายนะจะบอกเลยไม่ง่ายเลยนะครับใช้สมาธิค่อนข้างสูงอึ๊บ เอาเราสีม่วงต้องเอาลงมาให้หมดสีแดงเอาไปกองไว้ก่อนเลยไม่ใช่ไหม โอเค ไป อึ๊บอ่าโอเคนี่ นะอ่านี่นะเหมือนเป๊ะๆครับอืม ฮู้ทำไปเล่นไปไม่ง่ายอย่างที่คิดแต่ก็ไม่ได้ยากเกินไปอย่างที่คิดเหมือนกัน <laughs> เข้าใจไหมครับคือเข้าใจไหมครับคือมันก็ไม่ได้ง่ายขนาดที่แบบปั๊บปั๊บทำได้เลยแต่ก็ไม่ได้ยากขนาดที่แบบโอ๊ยทำไงก็ไม่ได้ขนาดนั้นนะครับอยู่ประมาณกลางๆพอดีประมาณนั้นนะครับนี่อ่ะเห็นไหมทำได้แล้วครับจากที่ลองเล่นหนึ่งตาเมื่อกี้นะครับพอจะเข้าใจการเล่นของมันนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาเจาะลึกกันใกล้ๆชัดๆนะครับอ่ะเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราเคลียร์ไปก่อนเคลียร์ใหม่เดี๋ยวงงอ่ะตรงนี้เอาเป็นลูกแดงนี่แล้วกันนะที่อยู่เดี่ยวๆนี้นะครับอ่ะเราสามารถเลือกได้นะครับว่าจะให้มันไปทางไหนครับโดยการบังคับนิ้วของเราเนี่ยแหละครับถ้าเรากดแบบเรียกว่าอะไรอ่ะเราเริ่มกดจากทางซ้ายของมันนะมันก็จะวิ่งมาทางขวาถูกป่ะมันจะต้องไปสั่งตรงข้ามกับมือเราเนี่ยเราเริ่มกดมาทางซ้ายเนี่ยดูนะเห็นไหมมือทางซ้ายเนี่ยกดจึ๊ก อ้าวเฮ้ยเบี้ยว <laughs> คือมันองศาของการเล่นนะครับผมต้องหันให้กล้องดูไม่งั้นมันจะเจอแสงไงเออมันก็เลยต้องเป็นอย่างนี้ครับอ่ะสมมติวางราบขนานกับพื้นโลกนะครับอ่ะถ้าเราต้องการทำมาทางขวาครับแล้วก็ยึงมาทางซ้ายนี่ครับแล้วก็กด จึ๊ก อ่ามันจะยากหน่อยถ้าเราการจะกลับไปทางเดิมครับเราก็กดไปอีกทางหนึ่ง ฟึบมันกลับทางเดิมไปต่อ นี่ประมาณนี้ครับแล้วถ้าจะลงล่างก็กดข้างบนก็ลงล่างเห็นไหมกดลงซ้ายไปขวาปึ๊บกดขวาไปซ้ายปึ๊บเห็นไหมกดขึ้นขึ้น อ่าอันนี้คือหลุดแล้วหลุดแล้ว <laughs> คือถ้าเกิดมันไม่โดนตรงๆอ่ะมันก็จะเฉียงออกข้างไปอีกไงเนี่ยถ้าเกิดตรงๆปุ๊บมันก็จะลงตรงๆอ่านี่ไม่ตรงแล้ว <laughs> ขึ้นตรงๆปุ๊บอ่าอะไรประมาณเนี้ยมันต้องใช้สองอย่างครับสมาธิกับความแม่นของนิ้วนะอ่ามาคราวนี้ผมอยากลองจับเวลาดูครับว่าในการเล่นหนึ่งรอบของผมเนี่ยจะใช้เวลาประมาณเท่าไหร่นะครับอยากรู้เหมือนกันนะอ่ามาลองดูกันลองสุ่มๆหยิบไปมั่วๆอะไรกันสักหนึ่งใบนะอ่ามาดูนะครับถ้าพร้อมแล้วเริ่มได้นี่โอ้โหอะไรเนี่ย มันมันเรียงแบบว่างงงงงวยงวยจังเลย ดำเล่นดำก่อนเราเล่นขอบขอบไล่เข้าไป อย่าดิเร็วดิเออลงสิอึบอ่าโอเคอู้โห อ่าเช็คก่อนนะครับถูกต้องไหมม่วงสีอันอยู่ตรงกลางน้ำตาลตรงนี้ใช่น้ำตาลดำนี้แดงนี้อ่าโอเคถูกต้องครับโอ้โห นี่ดูครับรูปหนึ่งใช้เวลาหนึ่งนาทีสิบหกวินาทีครับเฮ้ยทำไปเล่นไปมันดูเหมือนจะง่ายเหมือนแบบจริงๆแบบยี่สิบสามสิบวิก็ได้นะเฮ้ยแต่จริงไม่ใช่เลยใช้เวลาหนึ่งนาทีกว่าๆเลยนะครับโอ้โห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 เอาอย่างนี้กันผมจดไว้ก่อนครั้งที่หนึ่งครับผมหนึ่งนาทีสิบหกวินาทีนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะลองสามครั้งแล้วกันมาบวกกันแล้วหารสามจะได้ได้ค่าเวลาเฉลี่ยนะเรามาดูกันนะครับว่าผมจะใช้เวลาเฉลี่ยเท่าไหร่ในการเล่นเกมนี้นะครับ Moving Your Finger Board Game นะครับลองดูรูปต่อไปครับว่าใช้เวลาเท่าไหร่นะครับถ้าพร้อมแล้วไป โอ้โห สามโมงโอเคเสร็จปุ๊บหยุด หูถูกต้องไหมเช็คก่อน แดงดำแดงน้ำตาลแดงน้ำตาลดำอ่าถูกครับนี่โอเคฮะเร็วขึ้นเร็วขึ้นหนึ่งนาทีห้าวินาทีครับคือโลกมากเมื่อกี้คือโลกมากอยากจะให้เวลามันเร็วขึ้นนะครับอ่ารอบที่สองนะครับ หนึ่งจุดศูนย์ห้า ครับอ่ามาทีนี้ครับรอบที่สามมาดูกันครับคนที่ผมตั้งปณิธานว่าจะให้ไม่เกินหนึ่งนาทีครับอ่ะมามาดูกันว่าจะได้หรือเปล่าในครั้งที่สามนะครับตามไป โอเค อ่าโอเคหยุดโอ้โหยอ่าเช็คก่อนครับดำแดงดำดำม่วงดำม่วงดำแดงดำม่วงดำแดงถูกต้องทั้งหมดครับนี่บอกแล้วครับถ้าเราตั้งใจก็ทำได้ครับรอบที่สามครับห้าสิบห้าวินาทีครับนี่นะครับที่ผมจดไว้ทั้งสามรอบนะรอบแรก หนึ่งจุดหนึ่งหก รอบที่สอง หนึ่งจุดศูนย์ห้า รอบที่สาม ห้าสิบห้าวินาทีครับเรียกได้ว่าเร็วขึ้นเร็วขึ้นเร็วขึ้นเรื่อยๆครับเมื่อบวกกันหมดครับสามอันครับห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบหกครับก็เป็นสามนาทีสิบหกวินาทีนะครับหารสามโอเคออกจะเป็นหนึ่งนาทีเศษๆครับเท่ากับว่าเฉลี่ยแล้วผมใช้เวลาในการเล่นเนี่ยหนึ่งครั้งประมาณหนึ่งนาทีครับอ่า เยี่ยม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 ซึ่งตัวเกมเนี่ยเท่าที่ผมลองเล่นดูนะครับผมเชื่อเหลือเกินว่ามันสามารถฝึกกันได้จากเท่าที่ลองดูนะครับผมว่าเราน่าจะทำได้เร็วสุดไม่ถึงครึ่งนาทีด้วยซ้ำนะแต่ต้องใช้การฝึกฝนเยอะพอสมควรคือต้องเล่นให้คล่องมือและควบคุมลูกบอลได้ดั่งใจเลยครับแบบว่าอยากให้บอลไปทางซ้ายจิ้มทีเดียวต้องไปทางซ้ายเลยเหมือนอย่างเงี้ยที่ผมเล่นนะบางทีอยากจะให้บอลไปทางซ้ายใช่ไหมจิ้มปุ๊บเอาเลยไปจิ้มปุ๊บเอาลงล่างอะไรอย่างเงี้ยมันยังไม่แม่นไงมันเลยใช้เวลาเยอะนะครับถ้าเราฝึกบ่อยๆจนแม่นมากพอนะแบบว่าไปเลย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 แป๊บเดียวผมเชื่อว่าไม่เกินครึ่งนาทีก็ทำได้นะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราอยากเล่นเกมพวกนี้ให้เก่งแล้วเอาไปชนะเพื่อนๆได้นะครับเราต้องฝึกให้เยอะๆนะเหมือนที่บอกเป็นประจำเวลาเล่นของเล่นพวกนี้นะครับมันไม่มีอะไรยากเกินไปที่เราจะทำไม่ได้ครับถ้าเราพยายามมากพอฝึกฝนให้มากพอยังไงเราก็ต้องทำได้เราต้องบรรลุเป้าหมายและต้องชนะคนอื่นได้อย่างแน่นอนครับมันเป็นพื้นฐานของการแข่งขันของกีฬาเลยนะแต่ก่อนตอนผมชก Idol Fight เนทเคยบอกกับผมไว้ผมชอบประโยคนี้ของเนทมากเลยนะครับเนทบอกผมว่าฝึกน้อยเจ็บเยอะฝึกเยอะเจ็บน้อยนี่คำนี้คือดีมากๆครับพวกนี้ก็เช่นกันครับเราฝึกมากๆแล้วก็ชนะใครทุกคนได้อยู่แล้วครับแต่ถ้าเราไม่ฝึกเลยอยู่ดีเล่นยังไงก็แพ้ใช่ไหมล่ะถ้าเขาฝึกมาเนาะนะครับนี่ก็เป็นของเล่นบอร์ดเกมอีกหนึ่งชิ้นที่ผมเอามาแนะนำเพื่อนๆนะครับบอร์ดเกมสำหรับขยับนิ้ว Moving Your Finger Board Game ครับถ้าใครสนใจนะครับผมให้ลิงก์ไว้ใต้วิดีโอแล้วกันนะครับผมสั่งซื้อจากแอปช้อปปิ้งในประเทศไทยเนี่ยแหละครับเอาไว้เล่นเสริมสร้างทักษะให้ตัวเองหรือลูกๆหลานๆหรือว่าเอาไว้เล่นกันสนุกในครอบครัวได้หมดเลยครับผมเจอของดีจึงบอกต่อ โอเควิดีโอนี้มีเท่านี้นะครับยังไงถ้าเกิดเพื่อนๆไม่อยากจะพลาดของใหม่ๆจากผมนะครับไม่ว่าจะเป็นของใช้ของกินเทคโนโลยีหรือแม้แต่ของเล่นแบบนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งนะครับรอดูว่าวิดีโอหน้าผมจะหาของสุดเฟี้ยวอะไรมาแนะนำเพื่อนๆอีกนะครับวันนี้ผมขอตัวไปฝึกก่อนนะครับเดี๋ยวต้องเอาไปเล่นกับน้องเจ้าจันนะลูกผมเป็นเด็กที่เก่งมากเขาเรียนรู้เร็วแป๊บเดียวเขาก็เก่งเก่งเลยครับผมต้องฝึกมากๆเพื่อที่จะชนะลูกให้ได้ <laughs> ไอ้นั่นแหละโอเคแล้วครับสวัสดีครับต้องฝึกนิ้วก่อนนิ้วเราจะได้พลิ้วๆครับอืม